สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราจะศึกษาในเรื่องของสูตร empirical และก็สูตรโมเลกุลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสูตร empirical คืออะไรนะคะ สูตร empirical นะคะก็จะเป็นสูตรแสดงอัตราส่วนอย่างต่ำของธาตุที่เป็นองค์ประกอบค่ะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่น H2O2 นะคะก็จะมีอัตราส่วนของ H ต่อ O เนี่ยเป็นเลข2ต่อ2ค่ะ ทีนี้เราสามารถที่จะตัดทอนให้มันเป็นตัวเลขอย่างต่ำได้นะคะก็จะเป็น1ต่อ1ค่ะ อย่าง C6H12O6 อะค่ะ มีตอนนี้มันจะมีอัตราส่วนเนี่ยเป็นเลข6ต่อ12ต่อ6นะคะแต่เราสามารถตัดทอนได้ให้ต่ำลงได้จะเหลือเป็น1ต่อ2ต่อ1นะคะ อัตราส่วนอย่างต่ำตรงนี้ถ้าเรามาอ่านนะคะคู่กันกับธาตุอะค่ะเราก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสูตร empirical เช่น C12H12O6 อะค่ะเขาก็จะมีสูตร empirical เท่ากับ CH2O นะคะ ต่อมาค่ะ C12H12O11 นะคะอันนี้น่ารักมากเลยค่ะสูตรโมเลกุลนะคะกับสูตรอย่างง่ายจะเป็นสูตรที่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตัดทอนแล้วเนี่ยนะคะพบว่าต่ำที่สุดได้เท่านี้ค่ะ ต่อไป C6H14 ค่ะอันนี้เป็นสูตรโมเลกุลใช่ไหมคะแต่สูตรอย่างง่ายจะเป็น C3H7 ค่ะสูตรอย่างง่ายหรือสูตรอัตราส่วนที่เป็นอย่างต่ำหรือที่เราเรียกกันว่าสูตร empirical เนี่ยก็จะแสดงแค่อัตราส่วนอย่างต่ำที่เขาจับกันนะคะซึ่งเลขที่เอามาวางไว้เนี่ยจะไม่มีเลขอื่นเลยนอกจากเลขหนึ่งที่หารมันลงตัวนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนในการหาสูตรอย่างง่ายกันนะคะหรือว่าสูตร empirical กันนะคะ1เราต้องทราบก่อนว่าในสูตรเนี้ยมันมีธาตุอะไรบ้างนะคะ2เราต้องทราบมวลค่ะหรือถ้าไม่ทราบมวลก็ต้องทราบอย่างอื่นอาทิเช่นจำนวนอนุภาคอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเราจะได้คำนวณโมลต่อได้นะคะ3เมื่อเราคำนวณโมลต่อได้แล้วเนี่ยเราจะมาทำให้มันเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลโดยเอาโมลของธาตุที่น้อยที่สุดเนี่ยหารตลอดนะคะก็คือเพื่อเราจะสามารถที่จะมองเห็นนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะใช้เป็นวิธีการอัตราส่วนโดยจำนวนโมล ต่อไปอันที่4ค่ะมันจะเป็นการพิจารณาค่ะว่าอัตราส่วนโดยจำนวนโมลของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะจำเป็นจะต้องปัดไหมนะคะปัดขึ้นปัดลงไหมนะคะ เขาจะมีเงื่อนไขค่ะว่าถ้าต่ำกว่า 0.2 ให้ปัดทิ้งได้ ถ้าเกิน นะคะ 0.8 ขึ้นไปปัดขึ้น ถ้าอยู่ในช่วง 0.2 ถึง 0.8 ห้ามปัด ต้องหาตัวมาคูณ การคูณก็คือมีจุดประสงค์ก็คือทำให้มันเป็นจำนวนเต็มนะคะแค่นั้นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ สารประกอบนี้ประกอบด้วย K 26.6% โครเมียม 35.4% O 38.0% โดยมวล จงหาสูตรอย่างง่ายของสารนี้ ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อนี้เป็นไปตามขั้นตอนที่แบบสอนทุกอย่างเลย เช่น รู้ธาตุค่ะ รู้ว่าเป็น KCR และก็ O ค่ะ 2. รู้มวลค่ะ รู้ว่ามี 26.6 ต่อ 35.4 และก็ต่อ 38.0 ตามลำดับเลย ทีนี้เรารู้ธาตุรู้มวล เราต้องทำเป็นโมลค่ะ การทำเป็นโมลนั้นนะคะ ใช้เอามวลอะตอมมาหารค่ะ พอหนูได้ตัวเลขหนูจะพบว่าตัวเลขของมันเนี่ยเป็นตัวเลขที่ดูไม่ค่อยออก วิธีการต่อไปก็คือแก้ตัวเลขตัวนี้ให้เป็นเลขที่ดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือเราจะทำในเรื่องของอัตราส่วนโดยจำนวนโมล เอาโมลน้อยที่สุดหารตลอดค่ะ นั่นก็คือเอา 0.68 หารตลอด หนูจะได้เลขที่เป็นเลขดูดีขึ้น 1 ต่อ 1 และต่อ 1.5 เอ้ย 3.5 ค่ะ ตอนนี้เราต้องคิดวิเคราะห์แล้วค่ะว่าเราจะปัดได้ไหม 3.5 ถ้าจำไม่ผิดก็คือปัดไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็คือปัดไม่ได้ก็ใช้วิธีการหาตัวมาคูณค่ะ เพื่อให้มันเป็นจำนวนเต็ม ก็คือเอา 2 คูณเข้าไป 2 ต่อ 2 ต่อ 7 ค่ะ อันนั้นสูตรอย่างง่ายของเราจะเป็น K 2 Cr 2 O 7 ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ สารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วย Na 29.1% ซัลเฟอร์ 40.5% และ O 30.4% โดยมวล จงหาสูตรอย่างง่ายของสารนี้ ก่อนอื่นนะคะ รู้ธาตุค่ะ NaSO รู้มวลค่ะ เอาเปอร์เซ็นต์มาวางเลยค่ะ ต่อไปทำเป็นโมลค่ะ ก็คือ Na ต้องหารด้วย 29.1 หารด้วย 23 ซัลเฟอร์ต้องหารด้วย 32 O ต้องหารด้วย 16 คิดเลขค่ะ เลขตรงนี้เป็นเลขที่ดูยากค่ะ 1.27 ต่อ 1.27 และต่อ 1.9 ดูยาก เราจะแก้ไขให้มันง่ายขึ้น ด้วยการเอาโมลน้อยหารตลอดค่ะ ใช้ 1.27 หารตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะดูเป็นเลขที่ดูง่ายขึ้น 1 1 แล้วก็ 1.5 ซึ่ง 1.5 เนี่ยก็จะต้องคิดวิเคราะห์นิดนึงว่า 1.5 จะปัดได้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปัดไม่ได้นะคะ ต้องหาตัวมาคูณค่ะก็จะเป็นคูณได้2ค่ะ 2 2 3 ค่ะอันนั้นสูตรอเมริกันของตัวนี้ก็คือ Na2 S2 แล้วก็ O3 ค่ะ ข้อที่3นะคะตัวอย่างที่3เมื่อนำสารอินทรีย์ 1.08 กรัมมาเผาไหม้จนสมบูรณ์ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 3.08 กรัมและน้ำ 0.72 กรัมสูตรอย่างง่ายของสารอินทรีย์นี้เป็นดังข้อใดนะคะจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวเลือก ก็ลองทำดูนะคะว่าทำยังไงก่อนอื่นนะคะรู้ธาตุ สารอินทรีย์เนี่ยมันน่าจะต้องคาดเดาว่ามีคาร์บอนไฮโดรเจนและบางครั้งก็จะมี O ด้วยนะคะอันนี้อาจจะต้องดูจาก choice นิดนึงว่า choice ให้อะไรมาบ้างนะคะ2ต่อมาค่ะรู้ธาตุแล้วเนาะ เราจะต้องหาปริมาณของ CHO ค่ะ อันนี้มันจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างค่ะข้อนี้มันไม่ได้บอกตรงๆว่าใช้คาร์บอนเท่าไหร่ใช้ไฮโดรเจนเท่าไหร่มันบอกมาเป็นอ้อมๆค่ะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้หลักการต่อไปนี้ก่อนที่จะเรียนอะไรต่อไปนะคะเราต้องรู้ก่อนว่านะคะ เวลาที่ตัวนี้มันมีการเผาไหม้ค่ะสารอินทรีย์มีการเผาไหม้ สารอินทรีย์ตัวนี้เวลาเผาไหม้นะคะจะได้สิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ ทีนี้ค่ะ CO2 เนี่ยค่ะจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงคาร์บอน H2O ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงไฮโดรเจน อันนั้นเราต้องมานั่งแกะค่ะว่า CO2 ตัวนี้มีคาร์บอนเท่าไหร่ และ H2O ก็ต้องนั่งแกะค่ะว่ามาจากไฮโดรเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากได้ออกซิเจน เราจะไม่สามารถนำเศษที่เหลือของ CO2 แล้วก็น้ำเนี่ยมาได้ เพราะเวลาที่เราเผาไหม้ค่ะเวลาเผาไหม้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอนะเขาชอบมันจะมีออกซิเจนเนี่ยในอากาศอยู่เลยส่งผลให้ปริมาณของ CO2 และ H2O เนี่ยมันเพี้ยนไปจากเดิม อันนั้นข้อนี้นะคะถ้าอยากได้ O ต้องใช้วิธีนี้ค่ะเอาสารอินทรีย์ก่อนเผาอะค่ะลบด้วยนะคะคาร์บอนและไฮโดรเจนค่ะก็จะได้คำตอบออกมานะคะในวิธีการคิดแบบหนึ่งออกมานะคะวิธีการคิดตรงนี้ต้องจำนะคะเพื่อจะนำไปใช้ในการคำนวณต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะเราจะมาทำโจทย์กันต่อค่ะ ข้อนี้นะคะเราจะต้องมานั่งตามหากรัมของคาร์บอนกรัมของไฮโดรเจนและก็กรัมของออกซิเจนก่อนวิธีการตามหาก็มีหลากหลายวิธีที่ไม่อัตยางก็ได้แต่ครั้งนี้ครูชมจะเฉลยเป็นในนี้นะคะ factor เป็นหน่วยค่ะแต่ว่าเป็น factor เป็นหน่วยแบบสั้นนะคะกรัมคาร์บอนของครูชมก็จะมีค่าเท่ากับ CO2 ค่ะ 3.08 กรัม CO2 ถ้าตอนนี้เรามองเนี่ยสิ่งที่เราตั้งกับสิ่งที่เราอยากได้มันเหมือนกันเราต้องใช้ factor มาช่วยทีนี้ครูชมจะใช้แค่ factor เดียวค่ะ factor ตรงนี้นะคะจะมีตัวส่วนเป็นกรัมของ CO2 ส่วนตัวบนจะเป็นกรัมของคาร์บอนค่ะ เราก็จะได้นั่นแหละเราจะได้วิธีการคิดแล้วนะคะอันนี้นะคะ12 กรัม C กับ44 กรัม CO2 เนี่ยมาจากไหนคำตอบก็คือครูชมไปนั่งคิดมาค่ะว่า1โมลของเขาเนี่ยนะคะมีกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์อยู่44 กรัมแล้วก็คือ1โมลของเขาเนี่ยเป็นกรัมคาร์บอนไป12 กรัมถ้าเราสังเกตก็คือมันสามารถตัดทอนกันได้นะคะ CO2 กรัม CO2 ตัดทอนกันได้ดังนั้นก็เลยตัดเหลือแค่นะคะกรัมของคาร์บอนอย่างเดียวคิดเลขออกมาได้เป็นเลข 0.84 กรัมคาร์บอนค่ะ อันนี้ไม่ยากนะคะอันนี้สั้นกว่าที่เคยเรียนมาด้วยซ้ำต่อมาค่ะกรัมไฮโดรเจนจะเท่ากับนะคะกรัมไฮโดรเจนจะเท่ากับ 0.72 กรัมนะคะคูณด้วย factor ค่ะตัวล่างนะคะตัวหารเนี่ยก็จะเป็นกรัมของกรัมของน้ำนะคะก็คือ18 กรัมแต่ด้านบนจะต้องเป็นกรัมไฮโดรเจนก็คือ2 กรัมนะคะอันนี้ระวังให้ดีนะคะหลายคนอาจจะชอบใส่กรัมไฮโดรเจนเป็น1กรัมนะคะแต่จริงๆก็คือกรัมไฮโดรเจนเนี่ยต้องดูจากน้ำ1โมลว่ามีไฮโดรเจนอยู่2กรัมและน้ำมีทั้งหมด18 กรัม นะคะอันนี้ก็จะได้เลขออกมาค่ะเป็นเลขนี้ค่ะ 0.08 กรัมไฮโดรเจน ต่อมากรัม O ไม่มีสิทธิ์นะคะกรัม O จะไม่ได้คิดแบบข้างบนค่ะกรัม O จะใช้คิดเลขเอาลบเลขเอาก็จะเอา 1.08 ตั้งลบด้วย 0.84 ลบด้วย 0.08 นะคะคำตอบอยู่ที่ 0.16 กรัมออกซิเจนค่ะ C ต่อ H ต่อ O เท่ากับนะคะ อันนี้ก็คือเราทราบปริมาณของสารแต่ละอย่างแล้วเนาะวางเลยค่ะต่อไปทำเป็นโมลค่ะหารด้วยมวลอะตอมค่ะ C หาร12ค่ะ ต่อมาหาร1ต่อไปหาร16ค่ะ เราจะได้เลขออกมาที่หน้าตาประหลาดค่ะแบบนี้ แต่เลขตรงนี้เราสามารถตัดทอนให้เป็นเลขแบบจำนวนเต็มได้โดยการเอาอัตราทำเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลก็คือเอา 0.01 หารตลอด หนูจะได้เลขที่ดูดีขึ้นเป็น7ต่อ8ต่อ1ดังนั้นหนูได้แล้วค่ะสูตร empirical C7H8O1 ค่ะ ตัวอย่างที่4ค่ะมี CHN ค่ะ มี C อยู่ 65.42% โดยมวลเมื่อเผาสารประกอบนี้ 2.50 กรัมในออกซิเจนที่มากเกินพอจะได้น้ำหนัก 2.05 กรัมจงหาสูตร empirical ข้อนี้นะคะอันนี้จะยากขึ้นค่ะเพราะต้องหาปริมาณของ CHN C ก็หาจาก ที่มีอยู่เนาะน้ำ ไฮโดรเจนต้องหาจากน้ำ ส่วน N จะต้องหาจาก ที่เหลืออยู่ CHN บวกกับ O2 ได้ CO2 บวกกับ H2O อันนี้นะคะก็ได้แล้วค่ะ CO2 มาจาก C H2O มาจาก H แล้วก็ N ตัวนี้นะคะ มาจาก N N ใช้ขนาดต้นลบสารที่มีอยู่ เรามาหากรัมไฮโดรเจนกันนะคะกรัมไฮโดรเจนจะเท่ากับนะคะ น้ำค่ะต้องคิดจากน้ำนะคะ 2.05 กรัม คูณด้วยตัวส่วนที่เป็นกรัมน้ำแต่ด้านบนจะเป็นกรัมไฮโดรเจนค่ะก็คือคูณด้วย factor 2 กรัมส่วนด้วย18 กรัมค่ะน้ำ ตัดทอนแล้วค่ะ ตอบ 0.2 0.228 กรัมไฮโดรเจน ต่อมากรัม C ค่ะ กรัม C คิดเป็นร้อยละมาค่ะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะคะคือร้อยละเนี่ยยังใช้ไม่ได้ค่ะต้องเปลี่ยนเป็นถ้าเรามีสารประกอบอยู่ 2.50 กรัมเราทำยังไงนะคะก็คือครูชมจะเปลี่ยนค่ะก็คือจะเป็น 2.50 กรัมสารนะคะคูณด้วยนะคะ 65.42 กรัม C ส่วนด้วย 100 กรัมสารค่ะข้อนี้ครูตั้งใจค่ะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจำนวนคาร์บอนที่เคยเป็น 100% เนี่ยให้เป็นคิดเทียบกับ 2.5 กรัมสารค่ะตอนนี้หนูก็จะได้คำตอบออกมาเป็นนะคะ 1.636 กรัม C ค่ะ ต่อไปนะคะเราต้องลบเลขนิดนึงนะคะ ลบเลขนิดนึงว่าแล้วจะมีนะคะแล้วจะมีนี่เท่าไหร่ ไนโตรเจนเท่าไหร่นะคะไนโตรเจนก็จะเป็นนะคะ 2.50 ลบ 0.2 0.228 ลบด้วย 1.636 เราจะได้มวลแล้วว่ากรัมไนโตรเจนจะเป็น 0.636 กรัมค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะก็จะง่ายขึ้นแล้วพอถ้าเราได้กรัมคาร์บอนไฮโดรเจนและไนโตรเจนเนี่ยเราจะสามารถทำได้เลยต่อได้เลยนะคะตอนนี้ได้รู้กรัมแล้วค่ะทำเป็นโมลค่ะตัวแรกนะคะ 1.636 หารด้วย 12 ค่ะไฮโดรเจนนะคะ 0.228 หารด้วย 1 ค่ะแล้วก็ N นะคะ 0.636 นะคะหารด้วย 14 ค่ะ ทีนี้เราจะได้เลขที่ดูยังไม่ลงตัวนะคะแต่เราสามารถปรับแก้ได้ค่ะใช้ตัวเลขน้อยสุดหารตลอดค่ะก็คือหารด้วย 0.045 ทั้งหมดค่ะ หนูจะได้เป็นเลข 1 ต่ออะไรสักอย่างค่ะที่ง่ายขึ้น ถ้าดูนะคะเลขตัวนี้มันยังไม่ได้ลงตัวเป๊ะๆ 3.02 กับ 5.07 อันนี้นะคะถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันต่ำกว่า 0.2 ดังนั้นปัดทิ้งได้ก็จะเป็น 3 ต่อ 5 ต่อ 1 ค่ะสูตร empirical ก็จะเป็น C3H5O N แล้วก็ N1 ค่ะ ต่อไปเป็นการหาสูตรโมเลกุลนะคะซึ่งจะมีจุดเริ่มต้นมาจากสูตรอย่างง่ายเราจะมีการสมมุติค่ะให้สูตรโมเลกุลกับสูตรอย่างง่ายเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ ก็คือสูตรโมเลกุลจะเท่ากับสูตรอย่างง่ายหรือสูตร empirical คูณ n นะคะ และเราก็เลยจะมีต่อยอดค่ะในการหามวลโมเลกุลเท่ากับมวลสูตรเอมพิริกันคูณ n เมื่อ n นะคะเขาเป็นตัวเลขนะคะอาจจะเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เป็นเลขจำนวนเต็มแต่ในบางครั้งอะค่ะเวลาที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยเราอาจจะเจอเลขที่ไม่ลงตัวมันก็จะมีเงื่อนไขในการปัดนิดนึงว่าถ้าเลขที่เราคำนวณออกมาได้เนี่ยมันน้อยกว่า 0.5 เราจะปัดทิ้งถ้ามันเกินกว่า 0.5 เราจะปัดขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะของเรื่องสูตรโมเลกุล สารมีโมเลกุล 78 ประกอบด้วย C กับ H อย่างละเท่านี้นะคะโดยมวลจงหาสูตรอย่างง่ายและสูตรเอมพิริกันเบื้องต้นหนูต้องหาสูตรอย่างง่ายก่อนถึงจะไปสูตรโมเลกุลได้นะคะดังนั้นก็เหมือนเดิมค่ะวางค่ะรู้ธาตุค่ะ C กับ H ต่อไปรู้มวลค่ะก็เอาเปอร์เซ็นต์มาวางค่ะต่อไปทำเป็นโมลค่ะ C ต้องหาร 12 ไฮโดรเจนต้องหาร 1 ค่ะ ได้เลขออกมาแล้ว เลขตัวนี้คือเลขของโมล เราทำเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลค่ะเอาโมลน้อยหารตลอด เราจะได้สูตรง่ายๆว่าเป็น C1H1 ค่ะ ต่อไปเราจะเป็น part ที่หาสูตรโมเลกุล ก็คือต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับมวลโมเลกุลกับมวลสูตรอย่างง่ายค่ะ สูตรโมเลกุลก็จะเป็น CHN นะคะ มวลโมเลกุลเท่ากับมวลสูตรเอมพิริกันคูณ N ค่ะ มวลโมเลกุลบอกแล้วว่า 78 ก็จะเป็น 78 เท่ากับ 13 คูณ n เพราะว่า C คือ 12 H คือ 1 นะคะรวมกันได้ 13 ก็จะเป็น 78 เท่ากับ 13 คูณ n แล้ว n ก็เท่ากับเลข 6 ค่ะ อันนั้นสูตร M สูตรโมเลกุลก็จะเป็น C6H6 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ถ้านำ X มา 3 กรัมเผาไหม้นะคะ ได้ CO2 4.4 กรัม แล้วก็ไอน้ำ 1.8 กรัม ข้อนี้จริงๆมันจะมีโจทย์ยาวกว่านี้ แต่ครูก็ตัดทอนมาเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะจะหากรัมคาร์บอน กรัมคาร์บอนก็จะเป็น 4.4 กรัมก้อนนะคะของคาร์บอนไอออกไซด์คูณกับ factor เดียวค่ะ factor นี้ตัวบนจะเป็นกรัม C ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นกรัม CO2 ค่ะ กรัม C จะเป็น 12 กรัม C ต่อ 1 โมลนะคะ แล้วก็ของ CO2 ก็จะเป็น 44 กรัมค่ะ เสร็จแล้วตัดทิ้งค่ะ ก็จะเท่ากับ 1.2 กรัม C ค่ะ ต่อไปกรัม H นะคะ เท่ากับ 1.8 ค่ะ ก็จะเป็น 1.8 กรัมน้ำคูณกับอะไรเอ่ยนะคะ คูณกับ 2 กรัม H นะคะ ส่วนด้วย 18 กรัมน้ำนะคะ เท่ากับ 0.2 กรัม H ค่ะ ส่วนกรัม O นะคะ ถ้ามีก็คือเช็คจาก 3 กรัมค่ะ ว่า 3 กรัมเนี่ยน่าจะมีอยู่เนาะ ก็จะเป็น 3 กรัมลบ 1.2 และลบ 0.2 ค่ะ ตอบ 1.6 กรัม O ค่ะ อันนี้นะคะเหมือนกับว่าเราได้มวลแล้วค่ะเมื่อเราได้มวลแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะก็นำมวลสารมาวางเลยค่ะแล้วเราทำเป็นโมลค่ะก็เอามวลอะตอมมาหารตลอดนะคะ อันแรกหาร12อันที่2หาร1และสุดท้ายหาร16ค่ะ ตอนนี้เราได้นะคะโมลออกมาแล้วแต่เราจะทำเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลก็คือเอา 0.1 หารตลอดค่ะก็คือเอาตัวน้อยหารตลอด เราก็เลยได้เลขง่ายๆว่าเป็น1ต่อ2ต่อ1ดังนั้นตอนนี้เราได้สูตรอย่างง่ายแล้วค่ะว่าเป็น CH2O ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะเรายังไม่รู้สูตรโมเลกุลสูตรโมเลกุลเนี่ยต้องคำนึงถึงมวลโมเลกุลนะคะ ส่วนโมเลกุลของเราก็จะเป็นสมมุติไว้ก่อนว่าเป็น CH2O วงเล็บ N N ก็จะเป็นตัวเลข1 2 3 4 5อะไรเงี้ยค่ะได้หมด นะคะต่อไปเราจะคำนวณหาค่ะโดยใช้มวลโมเลกุลเท่ากับมวลสูตรอเมริกันคูณ N มวลสูตรอเมริกันก็คำนวณนิดนึงนะคะได้30แล้วมวลโมเลกุลเขาแจ้งมาแล้วว่า60นะคะดังนั้น N ก็จะเป็นเลข2ค่ะดังนั้นได้สูตรโมเลกุลว่า C2H4O2 ค่ะ ตัวอย่างที่3ค่ะแร่มี Na Al แล้วก็ F ค่ะร้อยละ33แล้วก็13แล้วก็54โดยมวลตามลำดับจงหาสูตรอเมริกันของแร่นี้นะคะ การหาสูตรอเมริกันของเขาก็ไม่ยากค่ะวางเลยค่ะ Na ต่อ Al แล้วก็ F ค่ะเท่ากับ33ต่อ13ต่อ54ค่ะ นำมวลอะตอมมาหารค่ะ33หาร23ค่ะ13หาร27ค่ะ แล้วก็ F นะคะ54หาร19ค่ะ คิดเลขค่ะ เลขไม่ลงตัวใดทั้งสิ้นค่ะ เราก็มองเลยค่ะเราเอาตัวน้อยหารตลอดค่ะ มวลไหนน้อยสุดเอาหารตลอดนะคะก็คือมวลที่น้อยที่สุดก็คือจะเป็น 0.48 นำมาหารตลอดค่ะเพื่อให้เรามองออกว่ามันจะเป็น1ต่ออะไรสักอย่างค่ะ ตอนนี้ได้เป็น1เป็น 2.98 ต่อ1ต่อ 5.9 ถามว่าต้องหาตัวมาคูณไหมคำตอบคือไม่ต้องหาตัวมาคูณค่ะคำตอบของเราเนี่ยสามารถปัดได้นะคะปัดขึ้นได้ก็จะเป็น3ต่อ1ต่อ6ค่ะอันนั้นสูตรของเขาที่เป็นสูตรอเมริกันก็จะเป็น Na3 Al แล้วก็ F6 ค่ะ ตัวอย่างที่4นะคะวิตามิน A 28.64 มิลลิกรัม ถูกเผาไหม้จากอย่างสมบูรณ์นะคะเกิดคาร์บอนไอออกไซด์และก็น้ำตามนี้ ถ้ามวลโมเลกุลของ A เท่ากับ286จงหาสูตรโมเลกุลของวิตามิน A ข้อนี้ก็ต้องนั่งตามหากรัมคาร์บอนกรัมไฮโดรเจนค่ะวิธีการตามก็คือกรัมคาร์บอนก็เท่ากับ 88.02 มิลลิกรัมคูณ CO2 ค่ะต่อไปก็จะเป็นนะคะเปลี่ยนมิลลิกรัมนะคะ ให้เป็นกรัมก่อน นะคะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์ว่าเปลี่ยนเป็นกรัมแล้วนะ แล้วก็ค่อยมาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นคูณได้1โมลค่ะ12กรัม C ส่วนด้วย44กรัม CO2 ค่ะ ก็จะได้ 0.024 กรัม C ต่อไปกรัม H ก็เปลี่ยนมาเป็นมิลลิกรัมก่อนนะคะก็คือคูณ1กรัมส่วนด้วย 1,000 มิลลิกรัม ต่อไปคูณด้วยตัวนี้ค่ะ น้ำนะคะ1โมลก็คือมีไฮโดรเจนอยู่2กรัมแล้วก็น้ำทั้งก้อนคือ18กรัมก็จะเป็น2กรัมไฮโดรเจนส่วนด้วย18กรัมนะคะน้ำ เท่ากับ 0.003 กรัมไฮโดรเจน กรัม O เท่ากับ 28.64 ค่ะลบ 0.024 ลบ 0.003 ค่ะ จะอยู่ที่ 0.00164 กรัมนะคะ 28.64 มิลลิกรัมเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นกรัมก่อนแล้วค่อยลบนะคะก็เลยได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้ พอได้อันนี้ปุ๊บเนี่ยก็สามารถไปคิดต่อยอดได้ เอากรัมมาวางค่ะ หารด้วยมวลอะตอมค่ะ ทำเป็นโมลค่ะ ทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ ก็คือจะหารด้วย 0.0001 ตลอด ได้เลข20ต่อ30แล้วก็ต่อ1ค่ะ อันนี้คือสูตร ง่ายค่ะสูตรอย่างง่าย แต่สูตรโมเลกุลต้องคิดต่อ การคิดสูตรโมเลกุลนะคะใช้ประโยคอันนี้ค่ะประโยคจากมวลโมเลกุลเท่ากับมวลสูตรเอเมริกันคูณ n ค่ะมวลโมเลกุลแจ้งแล้วว่า286ค่ะ มวลสูตรเอเมริกันนะคะก็คิดเลขมาแล้วก็คูณ n ปรากฏว่ามันเท่ากันค่ะ n เท่ากับ1ค่ะ อันนั้นสูตรโมเลกุลก็เท่ากับ C 20 H 30และ O 1ค่ะ ตัวอย่างที่5นะคะออกไซด์ของกำมะถันประกอบด้วยกำมะถัน50%หน่วยมวลออกไซด์นี้ 11.2 ลิตรนะคะที่ STP มีมวล32 กรัมจงหาสูตรอย่างง่ายและสูตรโมเลกุลของออกไซด์นี้ค่ะ ก็ S ต่อ O เท่ากับ 50-50 ค่ะ ข้อนี้ก็หารด้วยมวลอะตอมค่ะ ได้โมล เลขมันลงตัวแล้วนะคะจริงๆเลขมันไม่ได้ลงตัวหรอกแต่ครูกะประมาณเอาว่าเลขมันต้องได้เป็น1ต่อ2ค่ะงั้นก็เลยเกิดสูตรง่ายๆว่า SO2 ต่อไปนะคะ ข้อนี้มันไม่ได้บอกมวลโมเลกุลมาโดยตรงก็ต้องตามหามวลโมเลกุลจาก 11.2 ลิตรค่ะ ก็จะเป็น11เป็น32 กรัมส่วนด้วย 11.2 ลิตรนะคะก็กรัมข้างบนโอเคแล้วแต่เปลี่ยน 11.2 ลิตรให้มันเป็นโมลนิดนึงก็คือจะคูณด้วย 22.4 ลิตรส่วนด้วย1โมลค่ะ คำตอบก็คือมวลโมเลกุลเท่ากับ 64 นำ 64 ไปแทนค่าค่ะ n เท่ากับเลข1ค่ะ ก็จะได้สูตรอย่างง่ายเป็น SO2 แล้วก็สูตรโมเลกุลเป็น SO2 ด้วย